การแข่งขันมวยสากลหญิงโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ รอบรองชนะเลิศรุ่น หกสิบหก กิโลกรัมหญิง จันแจ่มสุวรรณเพ็งจากประเทศไทยพบกับอิมานเคริฟนักชกชาวแอลจีเรียซึ่งกำลังมีดราม่าไม่ผ่านการตรวจเพศโดยแข่งขันกันที่โรลองการอสปารีสประเทศฝรั่งเศสเริ่มต้นยกแรกทั้งคู่ดูเชิงกันอยู่รอจังหวะเป็นส่วนใหญ่แต่ดูเหมือนเคริฟจากแอลจีเรียจะออกหมัดได้แม่นยำกว่าเข้าสู่ยกที่สองจันแจ่มต้องพยายามเดินเข้าใส่แต่ยังเข้าไม่ถึงด้วยความได้เปรียบเรื่องช่วงชกของคู่แข่งทำให้โดนดักต่อยหลายจังหวะและโดนทำคะแนนทิ้งห่างเข้าสู่ยกที่สามยกสุดท้ายแม้จันแจ่มจะทำได้ดีและสามารถเอาคืนแอลจีเรียได้หลายหมัดแต่ต้องมาโดนนับในช่วงท้ายก่อนที่กรรมการจะตัดสินให้จันแจ่มพ่ายอิบานเคริฟไป ห้าต่อศูนย์ เสียงคว้าเหรียญทองแดงไปครองเป็นเหรียญที่สองให้กับทัพนักกีฬาไทยในการแข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ หลังการชกกำปั้นสาวจากหนองคายได้เปิดใจว่าตื่นเต้นมากชกยากตอนแรกคิดว่าต่อยลำตัวเคริฟแต่พอลองแล้วคู่แข่งไม่ยุบเข้าถึงยากคู่แข่งยาวเร็วเจอหนนี้ตนระบมจากรอบที่แล้วช้าพอรอบนี้ว่าจะมาดีกว่าการเจอกันปีก่อนแต่ก็ยากเหมือนเดิมพูดตามตรงเลยตื่นเต้นมากเห็นข่าวโซเชียลเยอะแยะว่าเป็นไฟหยุดโลกเลยตื่นเต้นและกดดันแฟนคลับเขามาเยอะมากนึกว่าต่อยประเทศเขาพยายามคุมสติตัวเองคืนก่อนแข่งนอนหลับหลับตื่นตื่นได้ยินเสียงอะไรนิดๆหน่อยๆก็ตื่นแล้วไม่เคยเจอสื่อมากมาให้ความสนใจขนาดนี้ส่วนเรื่องคนดูนั้นก็กระหึ่มเหมือนตอนชิงแชมป์โลกที่ตุรกีเสียงแบบนี้เลยกระหน่ำทั้งสนามจันแจ่มกล่าวว่าพร้อมยืนยันว่าสู้เต็มที่แล้วแก้เกมบนเวทีและก่อนขึ้นชกหมดยกแรกรู้ว่าตามศูนย์ต่อห้าก็คิดว่าจะพยายามขยับเข้าใหม่จันแจ่มยังกล่าวต่ออีกว่าก่อนมาตั้งเป้ามีสักเหรียญถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้เหรียญทองแต่ได้มาหนึ่งเหรียญก็พอใจกับการมาโอลิมปิกในครั้งแรกแล้วเมื่อถามว่าข้องใจกับเรื่องเพศสภาพหรือไม่จันแจ่มได้บอกว่าถ้าเขาเป็นผู้หญิงก็ไม่ติดใจอาจผิดปกติแค่ฮอร์โมนเป็นความแข็งแรงยอมรับความพ่ายแพ้พร้อมชูด้วยว่าเคริฟชกแข็งแกร่งแบบนี้น่าจะถึงเหรียญทองโดยนักชกแอลจีเรียจะเข้าไปชิงกับหลิวหยางแชมป์เอเชียนเกมจากจีนส่วนเรื่องเงินรางวัลจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติจะเลือกรับแบ่งจ่าย สี่จุดแปด ล้านบาทที่จ่ายก่อนครึ่งหนึ่งส่วนอีกครึ่งจะรับจากกองทุนเป็นเงินเดือน สี่ ปีส่วนอีกหนึ่งก้อนยังไม่วางแผนอะไรว่าจะใช้อะไรต้องรอปรึกษาพ่อกับแม่ก่อนสำหรับวันนี้แฟนๆกีฬาห้ามพลาดติดตามเชียร์และให้กำลังใจเทนนิสพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจนักเทควันโดหญิงทีมชาติไทยเจ้าของเหรียญทองรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิงโอลิมปิกเกม สอง องพันยี่สิบ เตรียมป้องกันตำแหน่งแชมป์อีกสมัยและอยู่บัลลังก์ทัพทีมแดงในรุ่น หกสิบแปด กิโลกรัมชายและใบเตยศศิการทองจันทร์ในรุ่น หกสิบเจ็ด กิโลกรัมหญิงทั้งนี้เทนนิสจะเริ่มแข่งขันตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบสามนาทีในรอบ สิบหก คนจากนั้นในรอบก่อนรองชนะเลิศเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีรอบรองชนะเลิศเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีและรอบชิงชนะเลิศเวลา สองนาฬิกาสิบเก้านาที